สวัสดีค่ะทุกคนซีเองค่ะ วันนี้ซีมีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันค่ะ เรื่องของพลังค่ะ พลังที่ว่านี้ไม่ใช่พลังวิเศษเหนือธรรมชาติอะไรหรอกนะคะ แต่เป็นพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุหลายๆ ท่าน ที่อาจจะรู้สึกว่าไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วซีอยากจะบอกว่าความจริงแล้วเราสามารถเติมเต็มพลังให้ตัวเองได้ค่ะ แถมยังเป็นพลังที่มาจากสิ่งใกล้ตัวมากๆ นั่นก็คืออาหารค่ะ วันนี้ซีจะพาทุกคนไปสำรวจ 7 อาหารมหัศจรรย์ ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุกลับมาแข็งแรง มีเรี่ยวแรงกระปรี้กระเปร่า สดชื่น แจ่มใสกว่าเดิม ไม่ต้องรอช้าแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มต้นกันที่พระเอกของเราเลยค่ะ นั่นก็คือโปรตีนค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าร่างกายเราก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่ต้องมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออยู่ตลอดเวลา และโปรตีนนี่แหละค่ะ คืออิฐบล็อกที่สำคัญที่สุดในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ กระดูกและเนื้อเยื่อต่างๆ ยิ่งอายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อของเราก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆทำให้รู้สึกอ่อนแรง หรือบางทีก็ล้มง่าย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมโปรตีนจึงสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุค่ะ แหล่งโปรตีนดีๆ ที่ซีอยากแนะนำก็มีเยอะแยะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ เนื้อปลา โดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึก เช่น แซลมอน ทูน่า หรือซาดีน เพราะนอกจากจะมีโปรตีนสูงแล้ว ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ดีต่อสมองและหัวใจด้วยนะคะ ถัดมาก็คือไข่ค่ะ ไข่เป็นอะไรที่หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง และมีโปรตีนครบถ้วน แถมยังทำอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วย นอกจากนี้เนื้อไก่ ส่วนอก นม และโยเกิร์ต ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยมเช่นกันค่ะสำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ซีก็แนะนำถั่วเหลือง เต้าหู้ และพืชตระกูลถั่วต่างๆ ก็ให้โปรตีนสูงไม่แพ้กันค่ะจำไว้นะคะว่าโปรตีนคือหัวใจสำคัญของความแข็งแรงค่ะ พูดถึงความแข็งแรงแล้วจะขาดเรื่องกระดูกไปไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้น กระดูกของเราก็ยิ่งต้องการการบำรุงเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันภาวะกระดูกพรุนและลดความเสี่ยงต่อการหักล้ม ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบำรุงกระดูกก็คือแคลเซียมและวิตามินดีค่ะ ทั้งสองอย่างนี้เป็นเหมือนคู่หูที่ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว แคลเซียมหาได้ง่ายๆจากนม โยเกิร์ต ชีส หรือแม้แต่ผักใบเขียวเข้ม อย่างคะน้า บรอกโคลี ส่วนวิตามินดีนั้นเราได้รับจากแสงแดดเป็นหลักค่ะ แต่ก็สามารถหาได้จากอาหารบางชนิด เช่นปลาที่มีไขมันสูง อย่างแซลมอน หรือปลาทู รวมถึงไข่แดงด้วยนะคะ ถ้าผู้สูงอายุได้รับแคลเซียมและวิตามินดีเพียงพอ ก็จะช่วยให้กระดูกแข็งแรง ไม่เปราะง่าย ลดความเสี่ยงในการเกิดกระดูกหักได้มากเลยค่ะ มาถึงอาหารชนิดที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือไฟเบอร์ หรือใยอาหารนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าไฟเบอร์มีไว้แค่ช่วยเรื่องขับถ่าย แต่จริงๆ แล้วไฟเบอร์มีประโยชน์มากกว่านั้นเยอะเลยนะคะ สำหรับผู้สูงอายุ ระบบขับถ่ายมักจะมีปัญหาบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกหรือท้องเสีย การได้รับไฟเบอร์อย่างเพียงพอ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติ อุจจาระนุ่มขึ้น ขับถ่ายง่ายขึ้น ลดปัญหาท้องผูกเรื้อรัง นอกจากนี้ไฟเบอร์ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยค่ะ แหล่งไฟเบอร์ที่ดีเยี่ยมก็คือธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ผักและผลไม้สดหลากหลายชนิด ทานได้ไม่จำกัดเลยค่ะ ลองเปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้อง หรือเพิ่มผลไม้เป็นของว่างดูสิคะ รับรองว่าระบบขับถ่ายจะดีขึ้นแน่นอน เรามาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนกังวลค่ะ นั่นก็คือความชรา ซีเชื่อว่าทุกคนอยากจะดูดีและรู้สึกอ่อนเยาว์อยู่เสมอใช่ไหมคะ และสิ่งที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายเราได้ก็คือ สารต้านอนุมูลอิสระค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระเปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่ช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากการถูกทำลาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง และผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง แหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดก็คือ ผักและผลไม้หลากสีสันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ชนิดต่างๆ เช่น สตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ผักใบเขียวเข้ม อย่างผักโขม เคล มะเขือเทศ แครอท และพริกหวานค่ะ ยิ่งทานผักผลไม้หลากสีสันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ลองจัดจานอาหารให้มีสีสันสดใสดูนะคะ นอกจากจะน่าทานแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ มาถึงอาหารชนิดที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือกรดไขมันโอเมก้า 3 ซีเชื่อว่าหลายคนคงได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ กรดไขมันชนิดนี้มีความสำคัญต่อร่างกายเรามาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ กรดไขมันโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญในการบำรุงสมองและหัวใจของเราค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดการอักเสบในร่างกาย และยังช่วยเรื่องความจำและสมาธิอีกด้วยค่ะ แหล่งที่ดีที่สุดของโอเมก้า 3 คือ ปลาทะเลน้ำลึก อย่างแซลมอน ทูน่า ปลาซาดีน หรือแมคเคอเรลค่ะ สำหรับท่านที่ไม่ทานปลา ก็สามารถหาได้จากเมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย หรือวอลนัทก็ได้เช่นกันค่ะ ลองเพิ่มอาหารเหล่านี้ในเมนูประจำวันดูนะคะ รับรองว่าสมองและหัวใจของคุณจะแข็งแรงขึ้นแน่นอนค่ะ เรามาถึงวิตามินอีกชนิดที่สำคัญมากๆสำหรับผู้สูงอายุค่ะ นั่นก็คือวิตามิน B ค่ะ วิตามิน B ไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะคะ แต่มีหลายชนิด และแต่ละชนิดก็มีหน้าที่สำคัญแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้ว วิตามิน B มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน และยังช่วยบำรุงระบบประสาทอีกด้วยค่ะ ผู้สูงอายุหลายท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือมีอาการเครียด นอนไม่หลับ วิตามิน B สามารถช่วยได้ค่ะ วิตามิน B รวมจะช่วยให้ร่างกายนำสารอาหารไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้มีพลังงาน ไม่เหนื่อยง่าย และยังช่วยคลายความเครียด บำรุงระบบประสาทและสมองอีกด้วยค่ะ แหล่งของวิตามิน B ก็หาได้จากธัญพืชไม่ขัดสี เนื้อสัตว์ ไข่ นม ผักใบเขียว และถั่วต่างๆ ค่ะ ลองเพิ่มอาหารเหล่านี้ในมื้ออาหารดูนะคะ ซีรับรองว่าคุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มาถึงอาหารชนิดสุดท้ายแล้วค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมซีถึงเรียกว่าอาหาร เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ของแข็งให้เคี้ยว แต่มีความสำคัญไม่แพ้อาหารชนิดอื่นๆ เลยค่ะ นั่นก็คือน้ำเปล่าค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้ำเปล่า บางคนอาจจะมองข้ามความสำคัญของการดื่มน้ำให้เพียงพอ แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว การขาดน้ำเป็นเรื่องที่อันตรายมากค่ะ เพราะร่างกายของเรากว่า 70% ประกอบด้วยน้ำ น้ำมีบทบาทสำคัญในการทำงานของทุกระบบในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่าย ระบบไหลเวียนเลือด ระบบควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และยังช่วยให้ผิวพรรณสดใสด้วยค่ะ ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะรู้สึกกระหายน้อยลง ทำให้ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย หรือท้องผูกได้ค่ะ ซีอยากให้ผู้สูงอายุทุกท่านดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว หรือเท่าที่ร่างกายต้องการนะคะ ลองวางแก้วน้ำไว้ใกล้ตัว ดื่มบ่อยๆ จิบเรื่อยๆ ตลอดวัน จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น มีชีวิตชีวา และทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ 7 อาหารมหัศจรรย์ที่ซีนำมาฝากในวันนี้ ซีเชื่อว่าถ้าผู้สูงอายุทุกท่านได้ลองนำเคล็ดลับดีๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอให้ป่วย ไม่ต้องรอให้ไม่สบาย ก็สามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ จำไว้นะคะว่า อาหารคือยาที่ดีที่สุด การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แค่ใส่ใจในสิ่งที่ทาน เลือกทานให้หลากหลาย ครบถ้วน และดื่มน้ำให้เพียงพอ เท่านี้ร่างกายของเราก็จะแข็งแรง มีพลัง พร้อมลุยทุกกิจกรรมค่ะ ซีขอเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในทุกๆ วันนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัย หรืออยากให้ซีนำเรื่องราวดีๆ อะไรมาแบ่งปันอีก ก็คอมเมนต์บอกซีได้เลยนะคะ วันนี้ซีต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ